อักษรย่อโผล่เจ๊มอยร้อยแปดเมาส์สนั่นคู่รักดาราดังเลิกกันอีกคู่ เป็นข่าวในวงการบันเทิงที่ถูกเมาส์สนั่นโซเชียล เมื่อแฟนเพจ Facebook อย่างเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมทั้งระบุ ว่าดาราเลิกกันเพื่อนมีเอี่ยวในความสัมพันธ์ไหม อันนี้ไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆถ้าจะเลิกกันแล้วเหยียดเพื่อนแฟนเก่าว่าคนละเกรดกับตัวเอง มันไม่น่ารักเลยแม่ ซึ่งหลังจากที่ข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์คาดเดากันไปต่างๆนานา พร้อมทั้งมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ ผู้ชายเป็นดารานักร้องไหม แต่แฟนทำตัวเป็นเซเลบคบแต่เพื่อนไฮโซกับดารางี้เปล่า พร้อมมีคนให้อักษรย่อเอาไว้ว่าพวสแลชนซึ่งจากนี้ก็ยังมีชาวเน็ตอีกหลายคนเข้ามาคอมเมนต์รองหัวหน้าห้อง เผื่อใครที่จะรู้จะได้เข้ามาตอบ ซึ่งเอาเป็นว่าเรื่องราวต่างๆจะมีความคืบหน้าอย่างไร เราจะรีบนำมารายงานให้ทราบกันค่ะ